สู้ๆนะ
ค่ะ
ช่วยไหมครับคำว่าสู้ๆเนี่ย
หลายคนอาจจะบอกว่าไม่ไม่ช่วยนะคะอาจจะมองว่าโอเคบางคนบางคนถ้ามีใครแบบเอ้ยสู้ๆมานะเรารู้ว่าเจตนาเขาดีก็โอเคแต่บางคนรู้สึกว่าแบบอาจจะคิดว่าคนที่พูดว่าสู้ๆเนี่ยไม่เห็นหรอว่าฉันสู้อยู่
อืม ครับ อืม
ก็ฉันสู้อยู่ไงทำไมคุณไม่เข้าใจฉันเลยทำไมคุณไม่เห็นสิ่งนี้ถ้าเวลาเราพูดอะไรไปแล้วแล้วมันอาจจะเป็นสิ่งที่เอ่อทำให้คนอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าแบบเขาไม่เข้าใจเรา
อืม
ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นคำถามก็ได้เหนื่อยตรงไหนช่วงนี้หนักมากเลยใช่ไหม
อืม อืม
แล้วก็เออเป็นกำลังใจให้ไม่ว่าจะยังไงเราก็อยู่ข้างๆถึงแม้ว่าเราแก้ปัญหาให้เธอไม่ได้แต่ว่าอย่างน้อยเราก็พยายามที่จะรับฟัง
อืม อย่างน้อยมามาระบายที่ฉันมา
อืม
อย่างน้อยสิ่งที่ฉันทำได้คือเป็นกระโถนให้เธอ
หรือว่าบางทีถ้าเรารู้สึกว่าแบบพอเวลาใครแบบเดินเข้ามาเราพูดเรื่องปัญหาจิตใจของเขาเราทำตัวไม่ถูกก็อาจจะบอกก็ได้ว่าเฮ้ยเราเป็นแบบคนที่ชอบแบบสายกินมากเลยนะวันไหนที่เธอรู้สึกแย่เราอยากจะไปหาอะไรอร่อยๆกินไปกับเราก็ได้เราพร้อมที่จะไปด้วยอะไรที่แบบ
อืม อืม อืม
ที่เรารู้สึกว่าเราสามารถที่จะทำได้แล้วเราทำได้ดีนะคะก็พูดสิ่งนั้นได้เลย
อืม อืมมีคำหนึ่งครับอาจารย์ คนอื่นก็ลำบากเหมือนกันนะ
ควรหลีกเลี่ยงนะคะเพราะว่ามันคือการเปรียบเทียบ
อืม
เหมือนเราเอารูปแบบความทุกข์ของคนคนหนึ่งเนี่ยไปเปรียบเทียบกับความทุกข์ของอีกคนหนึ่งที่มันมีหน้าตาไม่เหมือนกันเลย การเปรียบเทียบหรือว่าการเอาตัวของคนคนหนึ่ง ไปแบบใส่ในสถานการณ์ของอีกคนหนึ่งเนี่ยเจว่ามันก็อาจจะไม่ได้แฟร์ สิ่งที่เราเปลี่ยนได้ก็คือพยายามเข้าอกเข้าใจเขา เอ้ยไหนเราลองแบบเล่าให้ฟังหน่อยสิว่าแบบ สิ่งที่เจอมามันเป็นยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราพยายามจะเข้าอกเข้าใจเขาในมุมของเขาเองเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เรา มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขาได้
อืม
แล้วก็เข้าใจว่าเราจะช่วยเขาได้ยังไง เรา support เขาได้ยังไง
อืม